แขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นนักแสดงสาวผู้เปี่ยมความสามารถ เป็นทั้งนักร้องนักแสดงและพิธีกร คุณนุกสุธิดาเกษมสันต์ณอยุธยา เธอจะมาร่วมไขปัญหาปริศนาแห่งตัวเลขกับเราในรายการ เลขมหาสมบัติ ขอเชิญพบกับคุณกนิษฐ์สารสินและคุณทงทงหมกจอก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการเลขมหาสมบัติครับ
รายการที่ตัวเลขจะพาคุณมหาสมบัติ มหาสมบัติ
นี่ถ้าเกิดตอนนี้เรามาพูดถึง สาวน้อยนะเมื่อก่อนเห็นว่าเป็นสาวน้อยนะเดี๋ยวนี้โตขึ้นมาเป็นสาวใหญ่อย่างเต็มตัวเลยเนี่ยนะจะนึกถึงใครตอนนี้
เอาก็ต้องนึกถึงตัวเองสิคะคุณ เป็นสาวแล้วทงทงเป็นสาวเต็มตัวแล้ว นั่งแล้วกี่คือ
อย่างหล่อนนี่นะต้องเป็นพวกนั่นสาวไส้ให้กากิน แขกรับเชิญเรานะครับเป็นสาวน้อยนะครับเดี๋ยวนี้โตเป็นสาวใหญ่เต็มตัวแล้วนะครับมากด้วยความสามารถเป็นทั้งนักแสดงนางแบบพิธีกร นักร้อง
จะเป็นอะไรบ้างอยู่ไปถามเขาดู
ขอเชิญพบกับคุณนุกสุธิดาเกษมสันต์ ณ อยุธยาครับ สวัสดีค่ะ
คุณพี่คะ มากับน้องนุกเหรอคะน้องนุกอยู่ไหมคะเชิญน้องนุกออกมาได้เลยคุณพี่
พี่เป๊อยากมีสาวสวยมายืนข้างๆ แล้วเป็นพิธีกรไหมคะ
พี่ว่าเหมาะดีนะ
ดูดีไหมคะดู
พี่ต้องการแบบ
ช่วยกล้องช่วย close up หน่อยนะคะ
ใช่
เนอะ
ดูเหมาะกันไหมคะ
พี่
ถ้ามีฉันเนี่ยคงจะดูดีขึ้น เดี๋ยวก่อนนะ
ฮะ
น้องเขาไม่ได้คิดอะไรหรอกพี่แหละพี่เนี่ยคือ คุณน้องคะขอประทานโทษนะคะ
ค่ะ
หนักกี่ขีดคะ
นี่ เรามาว่าถึงผลงานตอนนี้ดีกว่ามีผลงานอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ก็มีละครนะคะที่กำลัง
ครับ
on air อยู่ แล้วก็เปิดโรงเรียนสอนการแสดงค่ะ
โอ้
และที่สำคัญมีห้องตัดอีก4 ห้อง
โอ้โห และตอนนี้ขอเชิญน้องนุกนะครับที่ท่านของ Axe Facial Foam นะครับ Axe กินเมื่อไหร่ได้เรื่องครับ
ได้เรื่องแน่นอน
นอกจากนี้นะครับเรายังมีผู้เข้าแข่งขันทางบ้านอีก2ท่านครับ
ไปพบกับพวกเขากันเลยครับ
ท่านแรกนักศึกษาหนุ่มที่หวังจะมาหาทุนการศึกษา คุณชัยวัฒน์โอภาสทิพากร หรือคุณหมูอยู่ที่ท่านของซันซิลลองแฮแข็งแรงขึ้นจากรากจดปลาย ไว้ผมยาวด้วยดังใจซันซิลลองแฮ ท่านที่สองอนาคตวิศวกรสาว คุณกมลรัตน์เกียรติวรพงศ์หรือคุณอ้ออยู่ที่ท่านของเครื่องสำอางคันเนโบที่สุดเพื่อความงดงามในวิถีทางของทุกชีวิต
และผู้ชมในห้องส่งนะครับอยู่บนอัฒจันทร์ของ
กาแฟเบอร์ดี้ 3 in 1
Clean and Clear
Shower to Shower ครับ เอานะฮะเฮ้ยพี่เป้คะ วันนี้เรามีเกมอะไรสนุกๆให้พวกเราเล่นกัน้บ้าง
โอ ยเกมวันนี้รับประกันสนุกแน่นี่คำถามเราเกี่ยวกับนี้มาดูนี่ก่อน
ไหนเอ่ย
แวบ
แวบก็ให้นะฮะ นี่คือคำถามของเราดูดีๆ
นี่คือคำถามของเรานะครับ ว่าในเกมอักษรไขว้นี้นะฮะมีคำที่มีความหมายทั้งหมดกี่คำ ดูด้านซ้ายไปขวาบนลงล่างนะครับ
ช่วยนับกันเองนะคะเพราะว่าปกติเนี่ย เก่งแต่ภาษาอังกฤษนะคะภาษาไทยค่ะไม่ค่อยเป็น
จ้าเท่าแก่นี้
<laughs> ลองดูสิครับว่า จะมีอะไรยังไงสักกี่คำนะคะ
ดูแล้วก็คิดว่าน่าจะมี20แล้วกันค่ะ
20คุณหมูและคุณอ้องถามว่าเลขจริงนั้นสูงกว่า
ต่ำกว่า
หรือว่าพอดีเป๊ะครับ คุณอ้อครับ
สูงกว่าค่ะ
สูงกว่า
สูงกว่า
เราไปดูเฉลยพร้อมกันดีกว่านะครับ
นะสูงกว่า10นะครับ
นี่จะมีทั้งแนวนอนนะครับจากซ้ายไปขวาและแนวตั้งจากบนลงล่างนะครับดูซิว่า จะมีสักกี่คำนะ
มันมีเท่าไหร่นะ
โอ้โห
ดูอย่างนี้มันจะดูงงๆอยู่ยังไงเดี๋ยวเรามาดูเฉลยแผ่นนี้ดีไหม
หวย ฮะ ดูเฉลยแบบนี้ดีกว่าว่าเป็นไงบ้าง
นะฮะมาดูแผ่นนี้ว่าจริงๆแล้วมันยังไงกันคุณ
นี่ อันนี้เป็นแนวนอน
อันนี้ แนวนอนแถวบนนะฮะได้1 2 3 โอ้โหเฉพาะแถวบนนี่5คำเลยนะ
โอ้นี่เฉพาะแถวบน 5 คำแถวที่ 2ลวงแล้วก็วงแถวที่ 3โอ้โห
2คำ อีก5 คำ
4นะครับ
4ก็เป็น4คำ อันนี้ก็4คำแนวตั้งอีกอุ้ย
โอ้โห และ อันนี้แนวนอนและแนวตั้งอ่ะแนวตั้งอันแรก
มีขวยนะแถวแรก
1 คำ 2
มียนลาลามแล้วก็สิ่งที่พี่เป๊ะชอบไหม ชอบไหมหรือถามอันนี้คือการถามชอบไหม อามมีมก ทงมกโจ๊กวกแถวที่ 3 3คำนะวกกดรอดอนแถวที่4
แถว 3
2คำเป็นยงกะละ แถวสุดท้ายมีอันเดียวคือยม
งม
งมขอโทษขอโทษขอโทษ
ปะโท แต่บางครั้งบางท่านอาจจะบอกเอ๊ะคำนี้เป็นภาษาไทยหรือเปล่าอันนี้อ่านว่าขยะนะฮะ อันนี้เรานำมาจาก พจนานุกรมนะครับฉบับราชบัณฑิตยสถานนะครับปีพ.ศ. 2525นะอันนี้แปลว่า ความสิ้นไปเสื่อมไป
นะฮะ
นะไม่ใช่ขยะอันนี้ไม่มีสระส่วนคำว่า
รวมทั้งสิ้นแล้วเนี่ยไหน
ยงนั้นก็มีความหมายเหมือนกัน
ยงนี่หมายความว่าอะไร
ความมั่นคง
ยงหมายถึงความมั่นคง
แล้วมาดูเลขจริงกันดีกว่า
เลขจริงนั้นก็คือ
32ครับ ตอบถูกครับ32นะคะน้อง
โอ้โห
ไปเชิญกดเหรียญแล้วครับ
เจอเลยครับคุณอา
นี่วันนี้นี่นะได้เป็นคนแรกเลยที่จะได้มาเริ่มสะสมเหรียญกันนะครับ
นะฮะ
ก็ขอให้สะสมเหรียญได้เยอะเลยดีกว่า
นะครับแล้วคุณสุนทรมาเยอะๆไหมครับวันนี้เมื่อเช้าตักบาตรยัง
ก็ตักแล้ว
วันนี้แสดงว่าคุณต้องได้หีบสมบัติแน่นอนเลยนะฮะเชิญเลยครับ10 เหรียญ
เหรียญเงินหรือเหรียญทองดีครับ
เหรียญทองค่ะ
ผิดครับ
น้องอ้อของเราบอกว่าวันนี้ทำบุญมาเยอะสงสัยลืมกรวดน้ำหรือเปล่านะคะ
แหม เดี๋ยวต้องไปกรวดน้ำก่อนจะได้ทายถูก
นะครับ
และตอนนี้เหรียญสะสมเราอยู่ที่
0 เหรียญครับ
เดี๋ยวเรากลับมาพบกันครับ